สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจคุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตยนะคะสำหรับในส่วนของวันนี้กับหน้าที่ของวุฒิสภาที่มีต่อประชาชนชาวไทยค่ะ หลายคนคงจะสงสัยนะคะว่าหน้าที่ของวุฒิสภาที่มีต่อประชาชนชาวไทยทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สมาชิกวุฒิสภามีหน้าที่มีบทบาทอย่างไรกันนะคะ สมาชิกวุฒิสภามีวาระในการดำรงตำแหน่งเป็นเวลา 6 ปี นับตั้งแต่การทำการเลือกตั้งเสร็จหรือว่าทำการสรรหาจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ โดยมีหน้าที่ที่สำคัญดังต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าที่กระบวนการของนิติบัญญัติ คือมีหน้าที่ในการเสนอร่างราชบัญญัติประกอบด้วยรัฐธรรมนูญ โดยต้องมีจำนวนของสมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า1ใน 10 ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดทั้ง2สภา แล้วก็ 2 มีหน้าที่พิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่ได้รับการเห็นชอบมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนั่นเองค่ะ โดยจะต้องทำการพิจารณาให้แล้วเสร็จภายในระยะเวลาทำการคือ 60 วัน แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินต้องทำการพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 30 วัน โดยสามารถที่จะขยายเวลาเพิ่มให้อีกไม่เกิน 30 วันและถ้าหากครบกำหนดระยะเวลา ทางสมาชิกวุฒิสภายังทำการพิจารณาไม่แล้วเสร็จก็ให้ถือว่า ได้เห็นชอบในร่างราชบัญญัตินั้นค่ะ เมื่อพิจารณาเห็นชอบแล้วให้นายกรัฐมนตรีนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 24 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับร่างพระราชบัญญัติมาจากสภา เมื่อพิจารณาแล้วไม่เห็นชอบให้ทำการระงับร่างพระราชบัญญัติไว้ก่อน แล้วส่งคืนกลับไปยังสภาผู้แทนราษฎร ถ้าหากมีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติเพิ่มเติมใดๆก็แล้วแต่ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้ว ให้ไปยังสภาผู้แทนราษฎร และเมื่อทางสภาผู้แทนราษฎรเห็นด้วยแล้ว ในการแก้ไขแล้วนั้น นายกรัฐมนตรีจะทำการขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภายใน 24 วันในกรณีที่ทางวุฒิสภาไม่เห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติ หรือทำการแก้ไขแล้วไม่แล้วนั้น ส่งคืนไปยังสภาผู้แทนราษฎรภายในระยะเวลาที่กำหนด ให้ถือว่าวุฒิสภาได้เห็นชอบในร่างพระราชบัญญัตินั้นๆสมาชิกวุฒิสภาได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติแล้วนั้น เห็นว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ สมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่า 1 ใน 10 ของทั้งสองสภาสามารถแจ้งต่อประธานวุฒิสภา เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญทำการวินิจฉัย หน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหารสามารถทำการลงมติถอดถอนนักการเมืองที่มีการทุจริตคอร์รัปชันต่อหน้าที่หรือใช้อำนาจในหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย สามารถที่จะทำการลงมติเห็นชอบผู้ที่ได้รับการสรรหาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญผู้ที่ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระต่างๆเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติผู้ตรวจการแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและวุฒิสภาก็มีอำนาจในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรดังกล่าวได้เช่นเดียวกันหากพบว่ามีการกระทำผิด ต่อตำแหน่งและหน้าที่อย่างไม่เป็นธรรมและทำการทุจริต โดยสรุปหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาหรือสวก็คือ 1. การกลั่นกรองกฎหมายสวมีอำนาจในการกลั่นกรองกฎหมายโดยสามารถแก้ไขร่างพระราชบัญญัติหรือว่าพรบที่ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรได้เพื่อให้เป็นการออกกฎหมายเป็นไปด้วยความรอบคอบรัดกุมและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น 2. การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินหน้าที่ควบคุมการบริหารราชการของรัฐบาลโดยการตั้งกระทู้ถามรัฐมนตรีหรือตั้งคณะกรรมาธิการไปศึกษาด้านต่างๆให้มีการตรวจสอบฝ่ายบริหารเพื่อให้มีข้อสังเกตคำแนะนำและกระตุ้นเตือนรัฐบาลพร้อมทั้งการแสดงความคิดเห็นเพื่อประกอบพิจารณาตัดสินของรัฐบาล 3. การเลือกตั้งแต่งตั้งเป็นการให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบกำหนดบทบาทและอำนาจหน้าที่ของวุฒิสภาทำหน้าที่เลือกตั้งแต่งตั้งให้คำแนะนำหรือให้ความเห็นชอบให้กับบุคคลดำรงตำแหน่งในองค์กรต่างๆโดยเฉพาะองค์กรการตรวจสอบการใช้อำนาจแห่งรัฐเช่นคณะกรรมการการเลือกตั้งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้น 4. การถอดถอนบุคลากรออกจากตำแหน่งสวมีอำนาจในการถอดถอนบุคลากรออกจากตำแหน่งเพื่อให้เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของบุคคลที่ดำรงตำแหน่งระดับสูงทั้งด้านบริหารนิติบัญญัติและตุลาการเป็นไปด้วยความระมัดระวังและเป็นธรรมซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจคุยเฟื่องเรื่องประชาธิปไตยด้วยนะคะ